สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอมิกเซอร์ยี่ห้อ AVA เอ จี ศูนย์ เจ็ด นะครับ เป็นมิกเซอร์ เจ็ด Channel ช่องต่อไมค์สี่ไมค์ XLR เป็นแบบ combo jack นะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเสียงของมิกเซอร์ AVA นะครับ เป็นเสียงไมค์แล้วก็เสียงเพลงประกอบนะครับ อ่าเป็นรุ่นที่ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับ รุ่นนี้เป็น Audio Interface นะครับ ที่ถ่ายทำอยู่นี้ก็ใช้จากมิกเซอร์รุ่นนี้เลยนะครับ ทั้งภาพทั้งเสียงครับ ไลฟ์สดก็ได้นะครับผม หรือบันทึกเสียงทำคลิปวิดีโอก็ได้ครับ เอฟเฟกต์เสียงก็มีถึง หนึ่งร้อย เสียงนะครับ เลือกได้เลยสำหรับร้องคาราโอเกะ แล้วก็มีบลูทูธเชื่อมต่ออาเสียงไร้สายกับโทรศัพท์แท็บเล็ตอะไรก็ได้นะครับผม ให้เสียงดีมากครับ channel ก็ไม่มากไม่น้อยเกินไปราคาก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบเสียงกันดูนะครับผม แบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้ก็มาฟังเสียงของเอฟเฟกต์ร้องนะครับ เช็ค one two ทดสอบอที่ทดสอบอยู่นี้ก็จะเป็นเสียงของอโปรแกรม Plaits นะครับ จริงๆแล้วก็สามารถเลือกเสียงได้เยอะนะครับ มีทั้ง Echo Reverb Hall Stadium นะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็นแบบคร่าวๆนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาทดสอบเสียงได้ที่ร้านเพื่อนซื้อขายหรือซอยพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง นะครับ จัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับ ทดสอบก่อนซื้อก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มิกเซอร์ AVA เอ จี ศูนย์ เจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ